สู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ก็มี
ครับ
นะคะ
ใจกลางครับ
เอ่อชาวบ้านนะคะมาบอกบุญเรียน
พยายาม
ครับ
เชิญลุงพลป้าแตน
ครับผม
สกลนคร
และทีม ยูทูบ ทุกท่านนะคะไป
หลวงพ่อ
เอ่อนำซองนะคะนำซองมา
พระสท
ครับ
ให้นะคะ
ขอว่าอยากมาเรียนเชิญลุงพลพร้อมป้าแตนพร้อมทีมงาน
ครับ ครับผม
ไปร่วมงานบุญทอดเทียนนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ซ่องนั้นไม่ได้ประทับตานะครับแต่ว่าแต่ว่าซ่องนี้ประทับตาแต่ว่าผมเขียนแล้ว
ได้
อันนี้เพิ่งกลับมาจากวัดนะคะ
ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แต่ว่า
เพิ่นก็เห็นลุงถือไม้เนาะเพิ่นก็
เป็นของวัดแล้วก็มีใบกลางได้แล้วเนาะ
มาส่งซองให้ลุงนะคะจ้ะ
ครับ
ได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
นะเดี๋ยวก็ไป
ผมเมื่อเมื่อเช้าผมโทรมาหาผู้ใหญ่บ้านนี่เพิ่นว่าให้เขามาเลยว่าให้ไปพอกันอยู่จำปา
ครับ
ผมก็เลยตามไป
อ้าวเพิ่นเพิ่นมา มาป่ะผู้ใหญ่วันนี้วันนี้
ไม่มาไม่มา
ไม่มา
ครับตำบลดงเหนือ
แล้วมาติดธุระด่วนนะ
เขามีงานอีกที่นึง
อ๋อ
งานทอดเทียน เพราะบ้านบ้านนะครับมาแค่สองคน
ครับ
รายละเอียดต่างๆอยู่ในซองนะครับ
สาว
ได้ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
บ้านไหนครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับ
ครับ อนุโมทนาสาธุน้ำกันครับผมครับครับ
บ้านบ้านใดค่ะ
วัดคำประฝาตำบลดงเหนือครับอำเภอบ้านม่วง
อ๋อ
ครับวันที่เจ็ดครับผม้
โอ
เจ็ดกันยาครับ
ท่านนายกอะไรนะเคยมางานบวงสรวงเราอะ
ท่านนายก
เจ้าจาดทวีศักดิ์
เสียอะไรนะ
ทวีศักดิ์ฉัตรทองบ่ครับ
จับทอง
เสียอะไรเขาเรียกเสียอะไร
เสียจุดจ้าบ่ครับ
เจ้าจาดในในนายกเจ้าจาด
นั่นแหละมั้ง
หรือว่าหรืออาจอยู่คนละคนบ่
ครับ
เคย
ครับ
นายกคนเดียวกันละมั้งที่เป็นปัจจุบันนี้ใช่ไหม
อ๋อคนคนปัจจุบันนี้นายกอุ้ม
อันนี้เสียเสียอุ้ม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นายกอุ้ม
ครับ
นายกอุ้ม
นาย
ผมก็เป็นสารวัตรอยู่ตำบลดงเหนือ
นายนายยังไงนะ
ครับผม
นาย
อุ้ม
นายปิยพงษ์ล่าสอนครับ
ปิยพงษ์ล่าสอน
เคยมาเขาเคยมางานบวงสรวง
ครับ
ปีที่แล้ว
ต้องขอบพระคุณครับ
ครับผมยินดีครับท่านครับครับ
เรียนเชิญครับ
ขอตัวแล้วนะ
ผม
ให้
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับเช่นกันครับ
ป้าแตนครับขอขอถ่ายรูปนะป้าแตนเนี่ย
อ่านะเพิ่นก็อยากถ่ายภาพด้วยนะคะจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
สุขภาพแข็งแรง
เอาท่านนั่งเดี๋ยวนะขอขอเดียวถ่ายรูปนะป้าแตนนะ
อ่ะป้าป้าป้านั่งนี่เออ
ที่ผ่านเล่าดิโอ้เห็นตัวเป็น
<laughs>
ผม
ให้
ติดตามมาตลอดเลยผมกันเลย
ค่ะอืม
จนเท่าซุมือนี่
จ้ะโอ้เพิ่นบอกว่าเป็นแฟนคลับลุงป้านะคะจ้ะ
ครับตั้งแต่ง่ายองค์พญานาคมาผมยังติดตามเลยผมยังเห็นตลอด
ๆถ่ายไปจังเบา
ผมติดตามตลอดมา
แขวแขวผมนี่แหงก็
<laughs>
เออจน
แล้วนี่
อืม
แค่น
ยิ้มนะคะ
เจ้าผมกับผ่านมาหลายเดือนบ่มีบุญภาษาให้เขามานะ
โอเคเนาะ ได้ไหมนี่ได้ไหมนี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้หลายได้หลายแล้วเนี่ย
ได้
มามา
ได้หลาย
มาขนเต้นมาครับ
ไอ้ผมนั่นแน่จักบาท
ก็เลยแต่งตัวมาขนเต้นอยู่อบต
ผมนั่นแน่ ผมนั่นครับ
ค่ะอ๋อค่ะ
ก็เลยแต่งตัวคนน้อง
อืม
จิตอาสา
ไม่ใช่ว่าสกอนมันมาครับ
งานหลวงงานหลัดไม่ให้ขาด
ครับครับคนเต้นคนหยังมาไปเตรียมงานมานี่แล้วครับ
ค่ะ
เฮ้ยขยะไทยกับป้าแตน
โอ้ยอยากให้แห้ง
อย่างน้อยก็สิพาน้องไปแพร่ครับ
โอ้ อ่า
ให้สุขภาพแข็งแรง
ครับเช่นกันครับท่านครับครับ
อืมป้าใส่กางเกงแบบนี้แบบดูสูงนะ
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ดูแบบสูงอะคนตัวสูงเลย
ครับ
ได้บารมีแล้วมาเจอ
นะคะ อืม เออ <laughs> ค่ะ
เอ้า ผมก็เห็นแต่อยู่ในข่าว
วันวันที่สิบธันวาจะได้มาร่วมงานด้วยค่ะสิบธันวา
ครับครับ
ชิปท่านมาป่ะครับ
แม่ค่ะ
ได้ได้ได้ครับ
บวงสรวงใหญ่
สิบธันวาถวายบายศรีตอนเย็น
อืม
ครับ ก็มี
ลงไทยเบิดมือค่ะวันที่สิบ
รำถวาย
โอ้ครับครับ
ครับ
มีการ
สิบธันวาใกล้จะถึงแล้ว
ฉลอง บูชาองค์พ่อปู่แม่ย่า
บุญใหญ่ผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจังคุยกับท่าน อีกรอบครับ
ครับ
บุญใหญ่ผมปีหน้าพุทธาภิเษกงานใหญ่เลยครับ
อืมปีหน้าเนาะ
โอ้พุทธาภิเษกโอ้
เดี๋ยวครับ
ปีนี้ผมจะทำกฐินไปที่
บุญใหญ่เลย
อ่าบ้านสันติสุข
อะไรเขาถึงเรียกถูกครับ
ธันวาตรงกับวันอังคาร
บ้านสันติสุขเอ่อสระแก้ว
มีลำอยู่บอกกัน
เพิ่นเจ้าคณะเพิ่น
มีค่ะมีนางร
เห็นว่าไอ้หลวงตาที่อยู่ที่
เท่าไหร่นะห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือเปล่า
ค่ะ
วัดน่ะ
ห้าเก้าเก้า
ป้า
วันนั้นก็เลย
ถ้าไป
ค่ะ
เข้าไป
ไปมาฮวมเลยเด้อ
คุยกับหลวงตาเลยว่าจริงไหม
ลงไปแดง
อืม
ปีที่แล้วนี่ลงแดงก็มาไม่ใช่เหรอ
ที่เจ้าอาวาสบอกว่าหลวงตาโดนหลอก
ก็มากันตรงนี้แหละครับ
โดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงิน
เพราะว่ามันเยอะไงแต่ปีปีที่แล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ท่านอยู่กุฏิท่านจำวัดอยู่กุฏิ
บัว
แล้วมิจฉาชีพเขา
หรือว่าผู้ใหญ่ใหม่
ผู้ใหญ่ลุยผู้ใหญ่
เห็นกำแพงวัดมันต่
ผู้ใหญ่ใหม่
ผู้ใหญ่ลุย
ชื่ออะไรอะ
ำแล้วก็เลย
สวนดอกกระเจียวไงโอ้ยตายแล้ว
เห็นหลวงตาท่านอายุเยอะแล้ว หลอกว่าจะเปิดบัญชีแล้วจะโอนเงินมาช่วยสร้าง
ส วยเกินวันนี้มาสวยเกิน
ผู้ใหญ่อยู่แต่เป็นผู้ใหญ่หลุย
วัดนู่นนี่นั่น เอออ้างเงินหลาย
สอบตก
ผู้ใหญ่ใหม่เขาชื่ออะไรครับ
แสนน่ะ หลวงตาก็เชื่อ
พ่อใหญ่
มีเงินในกับในย่ามอยู่เก้าพันกว่า ควักให้เขาบอกว่าต้องการหมื่นหนึ่ง
ยังไม่ได้เจอเลยเจอแต่ผู้ใหญ่เก่า
เข้ากุฏิไปเอาเงินมาให้ครบหมื่นอีกด้วยความซื่อ
ผู้ใหญ่สัง
ครับ
ของหลวงตา
หนูน่ะผู้ใหญ่หลุยหนูสอบ
ความที่ท่านอยากให้
หลุยไปยี่สิบห้าคะแนน
ได้ เงินมาสร้างวัด
วัดอยากให้วัดเจริญรุ่งเรืองเนาะ
เออมาตอนนู้นก็โดน
ลงหนูลง
ที่ไหนได้
โอ้ไม่มา
แต่กับเรา
โดนมิจฉาชีพหลอก
บอก เขามาบอกปู่นี่
ครับ เยอะ
นี่ท่านก็เลยอยากจะแผ่
ได้แล้ว มาอยู่นะ
บอกว่า
เขาเรียกว่าทำ
มามาขออยู่ปูแล้วสิว่า
บอกบุญนั่นแหละก็เลยทำกฐินไปช่วยท่านปีนี้
สามปีเรื่องให้เขาซะแล้วสิว่า
อ๋อสามปีเหรอโอ้เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ก็ มีนา
เขาน่ะ
สิบ
ครับ
อายุงานแค่สามปี
เก้าเนาะ สิบเก้ามีนา
สิบเก้ายี่สิบ
สามปีเขาให้สมัครได้
หกแปดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบเก้ามีนาก็ปีหน้านู่นนี่
ครับผม
อืมปีหน้าปีหน้า
ผมว่า จังสี่ลุงพล
สิบเก้ามีนาก็อยู่อยู่ในช่วงพระป่า
เขาบอก
ครับ
เลยมา
เพิ่งจะสี่สิบสาม
เพราะว่าการกฐินมันก็
เอ่อ
ของเขาเรา
หลังพฤศจิหลัง
เอาแล้ว
สิบเก้ายี่สิบเป็นบ่
ตุลา
มันจะนานไป
หลังงานทอดเทียน
เก้า
จะไปสอ
มีลุงพลผมว่าจะหาคนเฒ่าคนแก่ผู้
ครับ
เออ
หลักผู้ใหญ่หลายท่าน
อยู่จนเกษียณเลย
มาหาลุงพลอยู่นะครับนะมาขอพึ่ง
ก็แต่แต่หนูว่าถือว่า
ครับครับครับ
บารมีกับลุงพลอยู่
เขาแพ้ไปซับ
ครับ
แต่ที่
ไว้ในโอกาสหน้า
ที่พูดวันนั้นน้องเกณฑ์
ครับแต่ว่าแต่วันนี้ยัง
แม่ผู้ใหญ่ แม่
ยังไม่ได้พูดนะครับนะ
ครับ
ขออนุญาตวันนี้ขอโฟกัสที่ทอดเทียนก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวลุงพลจะพักผ่อนเด้อ
นานแล้วเนาะไม่ได้เจอก็เลยจำไม่ได้
ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับ
สวยนั่นไง
อ่ะนะคะก็น่ารักมากเลยนะคะค่ะ ชาวบ้านนะ
ไปช่วย
เอ่อใกล้บ้านเรือนเคียงเนาะนะก็เขาเรียกว่ามาพึ่งใบบุญองค์ปู่นะแล้วลุงป้า เอฟ ซี ทั่วโลกนะร่วมบุญนะคะทำบุญด้วยกัน
กันเนาะ อยู่อบต
นะคะจ้าขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ
พอดี เลยพากัน
ค่ะ
พอดีเป็นมา
ไปมันนอกแกเอาซองค่อยไว้ไหนเนาะไม่รู้
เป็นน้ำบ่
เอาหนูทายน้ำแน่บาทเลย
เนาะขอบคุณครับ
ซองที่เหลือ
อ่ะ
มาป้าแตกมาอ่ะทายน้ำได้
ถ่ายถ่ายให้ให้ถ่ายให้หน่อย
ป้าดาป้าดาป้าดาถือกล้องให้คอยเนี่ย
มา เอาแต่ความสวยมาซ่องกับบอมาส่ง
เอ้า มาด้วยใจนะไม่มีซองก็มาด้วยใจเลย
เออ
เพราะว่าให้ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วเพิ่นมาเพิ่นมาแล้ว
เอาแต่ซองมา
ครับ
มองกล้องนะคะ
อ่ะซองเข้ากันได้ละซองเพิ่น
อืมครับ
อ่ะ
เนาะหยิบเอา
one two three
วันที่เจ็ดบันดงประแดง
วัดไหนอะครับ
วันที่แปด
ลูกประแดงมีหลายวัดนะ
เออวันที่แปดสามวันแล้ว
หนึ่ง
อ้าววันที่แปดสามวัด
หนึ่งสองสาม
โอ้เรารับปากจะไปโน่นนะ
ลุงลุงมองกล้องค่ะ
ลุงมองกล้องค่ะ
one two three โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ตีห้าเราไปบ้านเขา
เออไปรถ
แอบมอบซองให้หกโมงเราไปที่ท่างาม
ไปไปไปท่างาม
แปดโมงไปโผล่นู่น
หกโมงกันมากินข้าวแรกน้ำกระไดเลย ปลาไว้ให้
พี่เคยไปยัง ทุ่งดอกกระเจียวหวานเนี่ย
เคยไปลงมาแดงผมไปบ่อยอยู่เคย
แต่ว่า
อันนี้ก็ไป
เอาปลามีปลาแต่ว่าให้กินเอง
วันนี้มีสาวสวยบุกมาหาลุงช่างกับป้าสวนผักนะ
ไปหว่านแหเหรอครับ
เดี๋ยวไปเอาปลาจากสระขึ้น
สวยมากเลย
วันที่แปดเหมือนกัน
มากินเนี่ย พันละแฟนมากกับว่าเขาอีกบ่ได้ดอกซื้อปลาตลาดแล้วไม่ให้กิน
บ่บ่ปลาหลายหลายเดี๋ยวนี้เราบอกว่าเอาคืน
ต้องต้องไปวัดละหน่อยทั้งนั้นอ่ะ
ไม่
ให้แน่แล้วว่า
<laughs>
เขาไปก็
ค่อยค่อยไม่
มันต้องไปถวายซองถวายซอง
มีสามวัดบ่
ปลาเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงเขาไว้
แล้วก็
เหมือนกับเหมือนจะรับปากเขาอาทิตย์
โอ้สามวัดเลยนะวันที่แปด
คันบ่กินมันสิเหมือนบ่ลุงพลมันออกแม่แพร่ลูกปลา
ไกลๆนั่นน่ะเออ คงจะไปสุดท้ายไกลๆนะ
แล้วแล้วไหนใกล้สุดอ่ะ
นู่นวัด หนองลาด อ่าอะไรนะ
เราเราไม่เคยไปนะ
ดงมะทอง
ดงหม้อทอง
ลงมือห้องเลยบันม่วงผลไป
ป้าป้า ฝั่งนู้นเราไม่เคยไปเลย
ใกล้ๆติดกับโซ่พิสัยเขาบอก
ถามให้แน่เสื้อนี่นะ
หาเสื้อ
ใส่นี่ล่ะปัญหาค่อยไปน้ำมื้อเจ้าเด้
ไซส์ S บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูให้เดี๋ยวค่อยไปดูให้
ช่วงนี้ว่างงาน
ไซส์ S ไซส์
ไซส์ S ในตู้น่ะเยอะ
S มีไหม
อืม
นี่อยู่ร้านกาแฟน่ะเอาไปยังกุญแจน่ะ ร้านกาแฟนู่นดิ
มันห่านไปเฮ็ดบุญก็สิได้ใส่น้ำเนี่ยแหม
ลุงจะเอาไปลุงไปเอา
เอาเอา
ถูกไหม
ไว้กว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ลูกขายาวกว่าป่า ลูกขายาวกว่าป่าอันเดี๋ยวมาพอดี
เราก็ต้องไปซื้ออาหาร
อืม
ให้สองแสบมันจะไม่กินอาหารเช้าที่ตนมัน
เอาก็ว่าพอเห็นเนาะอ่านถามคุณนายเพิ่นว่าให้แล้วว่าซั่น
เดี๋ยวค่อยไปเอา
กุญแจกระบะ
มาพอดีผู้ใหญ่บ้าน
นะพอดีเอ่อ
กุญแจกระบะให้จิโก้หน่อย
ดงประแดง
อ๋อ
อ๋อสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
ดีครับ
ผู้ใหญ่บ้านดงป่าแดงนะคะจ้ะเชิญค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวกันภาพไปกัน
เชิญค่ะเชิญค่ะ <chuckles>
เพราะว่า
เราจะทำงานใช่ไหม
มืดอะไรยังไม่
อืม
บ่ายเขาดำอ๋อ
อ่ะ
เราจะไป
ไป
นี่นะคะผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เดี๋ยวผมไปเอาเสื้อมาให้พี่ป๊อปก่อน ครับ
เอาให้ข่อยน้ำแน่
เอากี่ตัว
ในบ้านมีหรือเปล่า
เป็นอีหยัง
เดี๋ยวปิดลุง
คือบ่ให้ข่อยน้ำแน่
เออทำมาแบบปิดบ่
จ้าผมไปบังไหม
ว่าจะเอาให้เพิ่นอยู่หันมาที่นี่แต่ว่าโอ๊ยมาผิดดีกว่านะ
อ่ะ อะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วัดดงป่าแดง
สวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อใหญ่สัง
นะผู้ใหญ่บ้านดงผาแดงนะคะมาเอ่อมอบซองนะคะเพื่อที่จะเรียนเชิญลุงป้านะคะ
ครับ
อันนี้ผู้ใหญ่สอบได้
และทีมยูทูบ นะคะ ไปเอ่อร่วมงานทอดเทียนนะคะค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ดีแล้วครับ
ขอบคุณ เอฟ ซีท่านมากค่ะสวัสดี
นี่แหละแข่งกัน